นี่ วิธีทำให้แมงลักเขาแตกเป็นพุ่มๆนะ เด็ดยอดเขา อันนี้ยาวเลยใช่ไหม เด็ดยอดเขานะ ตัดยอด เด็ด ง่ายๆเลย แล้วก็เอายอดเนี้ยมาจิ้มขยายพันธุ์ต่อได้อีก นี่มือใหม่หัดปลูกหลายคนไม่รู้ นี่ เด็ดยอดปุ๊บจิ้มปั๊บนี่ติดง่ายดี มือใหม่หัดปลูก หลายคนไม่รู้ เดี๋ยวเขาจะแตกเป็นพุ่มๆ อุ๊ย อย่าดึงนะจ๊ะ ใช้กรรไกรตัด อันนี้ไม่ได้เอากรรไกรมา เดี๋ยวเราก็ได้อีกสามต้นนะ สามสี่ต้น เนี่ยเด็ดยอดมา เล็บจิกก็ได้ กรรไกรตัดดีสุด จิ้มเข้าไป นี่วิธีการที่จะทำให้แมงลัก เมื่อกี้เราพูดเลย พูดแมงลักหรือยี่รา แมงลัก แตกเป็นพุ่มๆ เอามาขยายได้อีกตั้งหลายต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ เด็ดยอดปุ๊บจิ้มปั๊บนี่ติดง่ายดีนะ เอาน้ำมารด ให้เขาชื้นๆ รดเช้าเย็น อันนี้ก็ได้อีกต้นนึง นี่ นี่ปลูกได้ต้องขยายเป็น กินแมงลักแล้วแบบ ระบายท้องดี ระบายแก๊สในกระเพาะ นี่เป็นต้นแมงลักที่โรยเมล็ดไว้นั่นเนี่ย แข็งแรงดี นี่ก็ได้อีกนะเนี่ย ตัดตัดจิ้ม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  แค่นี้แหละ วิธีทำให้แมงลักแตกเป็นพุ่มๆ แล้วก็เด็ดยอดแล้วก็สามารถมาขยายพันธุ์ต่อได้ด้วย ไปแล้วหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องเอาไว้นะจ๊ะ ดูแลสุขภาพด้วย แค่นี้นะ